สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
ผมนัทครับ
ผมพีครับนัทครับ วันนี้ผมมีอะไรจะมาถามหน่อยครับ
ได้เลย
คือผมอะออกไปถ่ายรูปได้ภาพมาเยอะเลย แต่ไม่มีเวลาในการแต่ง พอมีแอปดีๆตัวไหนที่ใช้กับโทรศัพท์แนะนำบ้างครับ
มี เนี่ย ตอนนี้แอปเนี้ยกำลังได้รับความนิยมอย่างมาก ชื่อว่า Snapseed
มันดียังไงเหรอ
มันใช้งานง่าย สะดวก มีฟิลเตอร์ แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เนี่ย เหมือนกับโปรแกรมในคอมพิวเตอร์เลย
อืมหือ โหดให้มาโหดขนาดนี้ ราคาคงเจ็บตัวเลยสิครับ
ไม่ต้องห่วง เพราะที่สำคัญมันฟรี
ทั้งดีทั้งฟรี นัดต้องพาไปลองใช้แล้วแหละแบบเนี้ย
ไปลองกันเลยดีกว่า มาเข้ามาที่ Snapseed แล้วก็สามารถเลือกรูปได้จากตรงคลิกตรงกลาง
โปรแกรมนี้นี่สามารถใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับ Android เนี่ยจะใช้ไฟล์ JPEG และ DNG ซึ่งเป็นการแปลงไฟล์จาก RAW ไฟล์ แต่ถ้าเป็น iOS เนี่ยสามารถใช้ RAW ไฟล์ได้เลย
ดีใช้ได้นะครับโปรแกรมนี้
คุณพีจะเลือกรูปไหนดี
เป็นภาพป่ามืดๆแล้วกันนะครับ
จัดป้าย รูปนี้เป็นไงบ้าง
อย่างที่บอกเลยครับมืดตึ๊บ
มิติไม่มีเนาะรายละเอียดไม่
รายละเอียดไม่มีไฮไลท์ต่ำ
ท้องฟ้าก็หม่นหม่น
contrast ก็ต่ำ
เนี่ยดูสิ
การไล่ระดับสีนี่ก็อย่าพูดถึงเลยครับ
สุดๆ
หาแทบไม่เจอ
เดี๋ยวเราไปลองดูภาพเปรียบเทียบตอนเสร็จดีไหมครับว่า ถ้าเราปรับเรียบร้อยแล้วเนี่ยด้วยเครื่องมือ Tune Image เนี่ยจะเป็นยังไง ภาพที่ออกมาเนี่ยครับจะเห็นว่ามันแตกต่างกันอย่างมากเลย
แล้วใช้เครื่องมือไหนในการปรับแต่งภาพนี้บ้างครับเนี่ย
เราจะใช้เครื่องมือชื่อว่า Tune Image กดเข้าไปเลย Brightness เนี่ยก็จะช่วยให้ภาพเนี่ยสว่างขึ้น เราก็จะปรับประมาณนี้ แล้วก็ต่อมาที่ Contrast Contrast เนี่ยจะช่วยให้มิติของภาพเนี่ยดีขึ้น
เทือกเขาที่ซ้อนกันดูแบบชัดขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ใช่ แล้วก็ต่อมาก็ Saturation ซึ่งเพิ่มสีสันให้ดูสดใสยิ่งขึ้น ก็การปรับอันนี้ก็อยู่ที่ความเหมาะสม อย่าปรับจนเวอร์เกินไป
ท้องฟ้าเริ่มกลับมาฟ้าเหมือนเดิมแล้วครับเนี่ย
ต่อมาก็ Ambient ซึ่งอันนี้จะเหมือนกับ White Balance ซึ่งจะช่วยให้มีรายละเอียดที่ดีขึ้น เราก็มาต่อกันที่ไฮไลท์นะครับ ภาพนี้เราจะไม่ปรับไฮไลท์กันเพราะว่าสีของท้องฟ้าเนี่ยสวยอยู่แล้ว ก็ถ้าปรับเนี่ยมันจะขาวจนเกินไป ต่อมาที่ Shadow ครับ Shadow เนี่ยภาพนี้จำเป็นมากๆที่ต้องปรับ Shadow เพราะว่าเราต้องการรายละเอียดของต้นไม้ให้มันสว่างขึ้น แล้วก็ต่อมาครับที่ Warm ภาพนี้เนี่ยมันจะโทนฟ้าจนเกินไป เราต้องปรับขึ้นมาเพื่อให้มันมีโทนอุ่นเพิ่มขึ้น เราก็จะได้ภาพแล้วนะครับ เราก็มาดูกันครับว่าภาพต้นฉบับกับภาพที่เราปรับเนี่ยต่างกันยังไง ก็มากดที่ตรงนี้ เป็นไงครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
แตกต่างกันมากทีเดียวนะครับเนี่ย
ใช่เลย มีมิติมีอะไรมากขึ้น
ท้องฟ้าจากที่หม่นๆก็กลับมาดูเป็นฟ้าที่สดใสขึ้น
ครับ
หญ้าก็กลับมาเป็นสีเขียวเหมือนเดิมการ
มีรายละเอียดมากขึ้น
มิติก็เริ่มกลับมา
ลองครับ ทีนี้เรามาเซฟไฟล์กันดีกว่า เรามากดที่ตรงนี้ปึ๊บ เสร็จ ก็จะสามารถดูภาพเราได้ แต่ถ้าเราอยากจะเซฟลงเครื่อง เรากดตรงนี้เลย มันก็จะให้เราเซฟ หรือแชร์ออกไปด้านนอกก็ได้
แชร์ให้ดูหน่อยสิว่าแชร์ไปที่ไหนได้บ้าง
เราก็สามารถแชร์ไปได้หลายที่นะครับ ก็กดตรงนี้ได้เลย ประมาณนี้นะครับ แชร์ได้ Facebook Line Messenger
โอ้โห ถือว่าเป็นแอปที่ถูกใจผมมากเลยนะครับ พอแก้จากภาพที่มืดๆ คอนทราสต์ต่ำๆ การไล่ระดับสีไม่มี กลับเป็นภาพที่ดูสีสันสดใส ท้องฟ้าชัดเจนขึ้น เปิดรายละเอียดของหญ้าได้อย่างเห็นได้ชัดอย่างนี้
ใช่
โดนใจผมมากเลยครับ
แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ย เรามีอะไรเจ๋งๆในแอปนี้นะครับ มาให้เพื่อนๆรับชมกัน ติดตามครับ วันนี้ผมนัทครับ
ผมพีครับ
ไว้เจอกันคราวหน้าครับ สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ